สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ iceStyle Channel นะครับกับคลิปแนะนำ deck นะครับผม deck ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือเจ้ามังกรอ้วนนะครับไคริว VSTAR นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูการ์ดใน deck กันครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีไคริว VSTAR นะครับสามใบไคริว V นะครับสี่ใบ เน้นไปที่ art อ่าการ์ดใบเก่านะครับที่เคยออกมาก่อนหน้านั้นนะครับให้ให้มากกว่านะครับผมหรือจะสี่ใบเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ อินเทเลียน ควิชเตอร์ นะครับหนึ่งใบ อินเทเลียนหาของหนึ่งใบ จิมิเลียนสี่ใบ แมสซอนสี่ใบ เรเดียนเกโคงะหนึ่งใบ แล้วก็มานาฟี่หนึ่งใบนะครับ พลังงานจะมีพลังงานพื้นฐานไฟฟ้าหกใบ พลังงานพื้นฐานธาตุน้ำเจ็ดใบครับ ไอเทมจะมีควิกบอลสามใบ เลเวลบอลสามใบ เครื่องหอมวิวัฒนาการสี่ใบ สับเปลี่ยนโปเกมอนสองใบ ตะข่ายจับคืนสองใบ ทูลสแคปเปอร์หนึ่งใบ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่สองใบ เทือกเขาแห่งพายุสองใบครับ support จะมีแมรี่หนึ่งใบซูซิจิหนึ่งใบ งานวิจัยศาสตราจารย์หนึ่งใบ คำสั่งของบอสสองใบ เมลอนสามใบ คิบานะหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามีเซตยอดฮิตอีกแล้วนะครับผมก็คือเซตเมซอนจิมิเลียนอินทิเลียนนะครับ ก็ผมจะพูดแบบเร็วแล้วกันนะครับผมก็แปลงร่างหาเทรนเนอร์นะครับผมง่ายๆแค่นี้นะเซตนี้ก็เป็นการหาของตามที่เราต้องการณตอนนั้นนะครับ มาดูที่พระเอกของเรานะครับผมไคริว VSTAR นะครับผมท่าโจมตีของเขานะครับใช้หนึ่งจี้น้ำหนึ่งจี้ไฟฟ้าสองจี้ใสนะครับตีสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ turn ต่อไปของฝ่ายเราโปเกมอนนี้จะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้นะครับผมก็คือจะตี turn เป็น turn นั่นเองนะครับ แล้วก็พลัง VSTAR นะครับใช้หนึ่งจี้ใสนะครับผมเปิดดูการ์ดสิบสองใบบน deck เรานะครับเลือกการ์ดพลังงานน้ำหรือพลังงานไฟฟ้านะครับที่อยู่ในนั้นนะติดโปเกมอนเราตามชอบนะครับแล้วก็นอกนั้นกลับเข้า deck เขาสับนะครับเราจะใช้ไคริว VSTAR นะครับเป็นทางผ่านในการเล่นของเรานะครับผม โดยเราจะใช้ท่าพลัง VSTAR นะครับในการเปิด deck สิบสองใบแล้วก็เติมจี้ ตามที่เราเปิดได้นะครับผมให้ได้มากที่สุดนะครับมากน้อยไม่รู้นะครับผมณตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ ตีติดติดติดให้ไปที่ไคริว V ตัวหลังเพื่อ set board ตัวที่มีบทบาทต่อไปนะครับก็คือไคริว V นะครับผมซึ่งเป็นไคริว V ที่เป็น art นี้นะครับผมที่มีท่าโจมตีสองร้อยห้าสิบนะครับผมเราเดี๋ยวเรามาดูไคริว V นะครับผมตัวที่ส่งต่อจากไคริว VSTAR อีกทีหนึ่งนะครับผมท่าโจมตีคลาสนะครับใช้สองจี้น้ำหนึ่งจี้ไฟฟ้านะครับผมตีสองร้อยห้าสิบแล้วก็เมื่อตีแล้วเนี่ยโปเกมอนบน bench ฝ่ายเราทุกตัวนะครับจะได้รับ damage ตัวละยี่สิบด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ damage ท่าโจมตีของไคริว V กับไคริว VSTAR นะครับเท่ากันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบซึ่งเราจะใช้ไคริว V เนี่ยแหละฮะในการดำเนินเกมต่อไปนะครับผมเมื่อไคริว VSTAR ใช้ท่า VSTAR ไปแล้วนั้นในการเติมจี้นะครับแต่ถามว่าเราใช้ไคริว VSTAR ในการโจมตีได้ไหมทำได้ครับผมแต่ว่าอาจจะติดจี้ยากขึ้นนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าไคริว V เนี่ยติด สาม จี้ แต่ไคริว VSTAR เนี่ยติด สี่ จี้ ถ้าทำให้ตีได้ก็ตีได้นะครับผมแต่จะไม่ต้องตีก็ได้ก็ใช้ไคริว V ก็ได้ เออคือง่ายๆครับจะใช้ตัวไหนก็ได้จะใช้ VSTAR ตีก็ได้จะใช้ V ตีก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็น damage หลักของเรานะครับที่เราจะเล่นกันใน deck นี้นะครับ แล้วก็ deck นี้นะครับสามารถน็อกเอาท์ VSTAR ฝ่ายตรงข้ามได้ทุกตัวเลยนะครับผม เพียงแค่เราติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับไปที่ไคริว VSTAR หรือไคริว V นะครับและโจมตี สองร้อยห้าสิบ บวกกับเข็มขัดก็จะเป็น สองร้อยแปดสิบ นะครับผมซึ่งโปเกมอน VSTAR นะครับณตอนนี้นะครับเรื่องสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นะครับผมนั่นหมายความว่าเราสามารถน็อกเอาท์ใน one shot ได้นะครับผมในตัว VSTAR นะแต่ถ้า vmax เนี่ยอาจจะ one shot ไม่ได้นะครับเราค่อยไปตามเก็บได้โดยการแบบ Quick Shooter จากอินเทเลียนก็ได้นะค่อยๆสอยไปก็ได้นะครับผมไปดูอีกสองการ์ดครับผมอ่าก็ตามที่ผมพูดเมื่อกี้เลยนะผมเข็มขัดของความแน่วแน่นะครับทำให้ไคริว V หรือไคริว VSTAR ของเราโจมตี สองร้อยแปดสิบ ได้นะครับ แล้วก็เมลอนนะครับผมก็สามารถเติมจี้น้ำนะครับผมจากหลุมนะครับไปที่โปเกมอน V เราหนึ่งตัวนะครับผมหลังจากนั้นก็จั่วการ์ดสามใบก็เมลอนนะครับผมก็ ไปได้ทุก deck นะครับถ้าหากว่า deck นั้นนะครับใช้จี้น้ำนะครับแล้วก็สามารถใช้เมลอนนะครับช่วยในการเติมจี้ได้อีกใบหนึ่งนะครับผมนอกจากติดจากมือนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับการเล่นไคริว ก็ให้ไคริว VSTAR นะครับใช้พลัง VSTAR ให้เรียบร้อยนะครับและหลังจากนั้นก็ ใช้ไคริว V นะฮะในการ solo queue นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันแล้วผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลย มาดู gameplay กันครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็นอ่าบังกิลัสนะฮะแล้วก็ไคริวเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะ ใช้เลเวลบอลครับ เอาเมซซอนนะครับมาวาง bench แล้วก็วางไคริว V นะครับอีกหนึ่งตัวที่ bench นะครับติดจี้น้ำไปที่ไคริว V ตัวหน้าครับ แล้วก็ผ่าน turn ครับผม มาฝั่งไบกิลัสนะฮะ วางบังกิลัส V นะครับอีกหนึ่งตัวที่ bench ติด double เทอร์โบจี้นะครับไปที่บังกิลัส V ตัวหลังนะฮะ วางเดบิวนะฮะแล้วก็วางหอคอยความมืดนะฮะแล้วก็ใช้ให้เปอร์บอลครับ เอาโคแบ็ก V นะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้เลยนะฮะจั่วการ์ดจั่วบนมือครบหกใบ หกใบนะครับผม เกือบเกือบจั่วมาเกินนะฮะ ใช้ควิกบอลครับ เอาเดวิลอีกหนึ่งตัวนะครับมาวาง bench วางบากิลัสวีอีกตัวหนึ่งนะฮะเต็มบอร์ดแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ผ่าน turn นะฮะ มาฝั่งไคริวนะครับติดจี้ไฟฟ้าไปที่ไคริววีตัวหลังนะฮะใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการครับ เอาไคริว VSTAR นะครับมาแปลงร่าง แล้วก็แปลงร่างจิเมเลียนนะฮะ search trainer หนึ่งใบ เอางานวิจัยศาสตราจารย์ขึ้นมานะฮะ วางเทือกเขาแห่งพายุนะฮะแล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะทิ้งหมดมือโจมมาเจ็ดใบ วางเมซซอนนะครับ แล้วก็ไคริววีครับที่ bench แล้วก็ใช้ท่า VSTAR นะครับ เปิดดูการ์ด สิบสอง ใบบนของ deck เรานะครับ แล้วก็เอาจี้ในนั้นมาติดตามชอบนะครับ มาดูว่ามันจะได้กี่จี้นะ ได้ได้สี่จี้เท่านั้นนะครับผม สี่จี้จากสิบสองใบนี่ถือว่าน้อยมากนะครับผม ก็ตามดวงครับผม ก็ติดตามชอบนะครับ แล้วก็ผ่าน turn นะครับ ฝั่ง บังกิระนะครับ ติดลูกโป่งไปที่เดวิลนะฮะ ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เอาบังกิระที่มีจี้นะครับ ติดอยู่ขึ้นมา แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งบนมือตัวใหม่เจ็ดใบติดจี้ครั้งเดียวนะครับ ไปที่บังกิรัสวี แล้วก็โจมตีท่าแรกนะครับผม หกสิบ damage นะครับ แล้วก็ทิ้งสองใบบนฝ่ายตรงข้ามนะครับ การที่ทิ้งเป็นอิทิเลียนนะครับ ทั้งสองแบบเลยนะครับ โอ้โห ไปแล้วนะ ตัว ตัวแปลง ตัวหาของของเรานะฮะ ฝั่งของไคริวนะครับ แปลงร่างจิมิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาสับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เอาไคริววีตัวที่จี้พร้อมขึ้นมานะฮะ แล้วก็ใช้ควิกบอลครับ เอาเมซซอนขึ้นมาวางที่ bench นะครับ แล้วก็โจมตีครับ สองร้อยห้าสิบ damage นะครับ แล้วก็โปเกมอนโปเกมอนบน bench นะครับ จะได้รับ damage ตัวละ ยี่สิบ นะครับ เป็นท่าโจมตีที่ค่อนข้างแรงนะฮะ แต่ว่ากระทบกับเพื่อนๆฝั่งตัวเองนะฮะ เทคไปไปสอง ฝั่งของปากิระนะครับ วางบิปป้าที่ bench ครับผม แล้วก็เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาเฮลก้าครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ใช้ความสามารถเฮลก้านะครับ เอาจี้ครั้งเดียวนะครับ จาก deck มาติดโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนั้นเจ็บยี่สิบนะฮะ แล้วก็ควิกบอลครับ เอาเดวิลนะครับขึ้นมา แล้วก็งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งมือมือโจมใหม่เจ็ดใบติดจี้ครั้งเดียวไปที่บังกิรัสนะฮะ แล้วก็รีทีนะฮะโจมตีนะครับ สองร้อย สองร้อย เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ นะฮะ น็อกเอาท์ไคริววีไปนะฮะ เด็กไปเป็นสอง แต่ว่าถ้าสองต้องทิ้ง อ่า การ์ดจากบน deck เราสี่ใบนะฮะ deck ตัวเองนะ ฝั่งไคริวนะครับ แปลร่างจิบิเลียน search เทรนเนอร์ขึ้นมานะฮะ ก็คือเมลอนนะฮะ แล้วก็ใช้เมลอนนะครับ ดึงจี้น้ำจากหลุมมาติดไคริววีแล้วจั่วสาม ใช้ทูลสแคปเปอร์นะครับ เอาลูกโป่งออกไปนะฮะ ใช้ตะข่ายจับคืนนะครับ ยกจิเมเลียนขึ้นมาระหว่างเมซซอนใหม่นะฮะ แล้วก็เครื่องหอมวิวัฒนาการครับ เอาไคริว VSTAR ขึ้นมานะครับผม ติดจี้ไฟฟ้าไปที่ไคริว VSTAR ตัวหลังนะครับ แล้วก็โจมตีครับ สองร้อยห้าสิบ damage นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตัวหลังโดนตัวละ ยี่สิบนะฮะ น็อกเอาท์ไปนะฮะ แล้วก็ take ไว้ไปสองนะครับ ฝั่งไบกีฬานะฮะ วางหอคอยแห่งความมืดนะครับ แปลงร่างเฮลกา แล้วก็ใช้ไหเปลี่ยนพลังนะครับผม เอาจี้ครั้งเดียวสองใบจากหลุมเข้า deck นะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถเฮลกาทั้งสองตัวนะครับ ดึงจี้ครั้งเดียวจาก deck มาติดที่บังกีฬานะฮะ แล้วก็จะเจ็บ สี่สิบ เนาะ เพราะว่าสองใบ ติด double เทอร์โบจี้นะครับผม ไปที่บังกีฬาวี ใช้ support ไปที่เพื่อนนะครับผม เอา support สองใบนะฮะ จากหลุมเข้า deck ได้นะฮะ เอาคำสั่งบอสกับงานวิจัยนะครับกลับเข้า deck แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผม ทั้งสองฝ่ายนะ เอาการ์ดหมดมือไว้ใต้ deck นะครับ คนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่ วางบากิลัสวีที่ bench นะฮะ ติดลูกโป่งครับไปที่วิป้า แล้วก็รีทีนะฮะ เอาบังกิลัสตัวจี้พร้อมขึ้นมานะฮะ ตีครับผม สองร้อยหกสิบ นะครับ น็อกเอาท์ไปนะครับ take prize ไปอีกสองนะครับ ฝั่งไคริวนะฮะ ใช้คิบานะนะครับผม เมื่อมีโปเกมอนเราหมดสภาพที่แล้วนะครับ เอาจี้พื้นฐานนะครับ จากหลุมนะครับ ติดโปเกมอนเราหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ search อะไรก็ได้ครับขึ้นมา ติดจี้น้ำจากมือไปที่เคริว VSTAR ครับ แล้วก็ติดเข็มขัดความแน่วแน่นะครับ โจมตีนะครับ สองร้อยแปดสิบ damage น็อกเอาท์ไป แล้วก็ take prize ทั้งหมดไปนะ ทางฝั่งไคริวนะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็ deck ไคริว VSTAR นะครับผม ก็เป็นโปเกมอนที่ตีแรงนะครับผม ทั้ง VSTAR เองหรือตัว V เฉยๆก็ตีแรงนะครับ สองร้อยห้าสิบ damage นะครับ แล้วก็ถ้า VSTAR นะครับผม อาจจะสุ่มดวงสักหน่อยนะครับผมในการหาจี้นะครับมาติดตามชอบนะฮะ แต่ว่าตั้ง สิบสอง ใบนะครับ เราก็ต้องมันต้องมีจี้อยู่แล้วนะครับผม จะมากจะน้อยก็ต้องมีจี้นะฮะ แต่ถ้าหากว่าได้เยอะเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่โชคดีนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้เลยเนี่ยก็ดวงกุดมากๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าการติดจี้ให้ไคริวเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าติดจี้ได้ง่ายๆนะฮะ อาจจะต้องพึ่งเมลอนแทน ก็ถือว่าเป็น deck ที่น่าสนใจนะ ถ้ามองในเรื่องของ damage นะครับผม ที่สามารถน็อกเอาท์ VSTAR ได้นะฮะ โอเคสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ผมอยากให้ถึงพัน sub เร็วๆจังเลยอะ นะฮะฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ที่ถัดไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ